โอ้ โอ้ ตื่นขึ้นมาทุกเช้า พร้อมความรู้สึกที่คุ้น อยากอบอุ่นเหมือนใครทำไมนะมัน ยากจัง กอดตัวเองเมื่อเหงา ไม่มีใครกอดสักครั้ง คนที่ผ่านเข้ามาไม่เคยเอื้อมตา หัวใจ แอบมองคนไหน เขามีใครห่วง ใจทั้งดวง มันร้อนจะมีหรือเปล่า คนคนนี้ไม่เคยถูกรักไม่เคยสักที แค่อยากถูกรักให้ใจดวงนี้ ไม่อ้างว้างเดียวดาย ใครพอจะมีไหมรักดีๆหยิบยืนให้ทีได้ไหม ขอแค่พอหล่อเลี้ยงหัวใจ นิดหนึ่ง ขอบคุณครับ ยังจำได้ครับเสียงนกแก้วเลย นอนหลับทุกครั้ง ไม่มีคนให้ฝันถึง หากมีใครสักคนแค่ฉันคง ฝันดี แอบมองคนไหน เขามีใครห่วงใจทั้งดวง มันร้อนจะมีหรือเปล่า ช่วยฟุกร้องหน่อยนะครับ
คนคนนี้ไม่เคยถูกรักไม่เคยสักที แค่อยากถูกรักให้ใจดวงนี้ไม่อ้างว้างเดียวดา
ขอบคุณครับ
ย
ใครพอจะมีไหมรักดี หยิบยืนให้ทีได้ไหม ขอแค่พอหล่อเลี้ยงหัวใจ นิดหนึ่ง หล่อเลี้ยงหัวใจ นิดหนึ่ง จบแล้วนะครับเพลงคนไม่เคยถูกรักนะฮะ ขอบคุณมากครับก็ <coughs> เป็นเพลงแรกนะครับคิดว่า ทุกคนก็คงจะจำกันได้นะครับสำหรับเพลงเมื่อสักครู่นี้นะครับก็เขาอาจจะเปิดน้อยนะครับแต่ก็ขึ้นซีที่หนึ่งนะฮะก็ขอบคุณมาก <laughs> คือหลายครั้งที่ปูพูดอย่างเงี้ยพูดเล่นนะ อย่าอย่าคิดว่าปูเป็นคนหลงตัวเองนะ นะแต่ แต่มันก็คงมีบ้างนะความหลงตัวเอง <laughs> ก็ถึงพูดออกมาอย่างนี้นะครับ ก็มีเพลงหนึ่งขอดื่มน้ำก่อนนะฮะ นกแก้ว <laughs> ก็ยังไงดีอะคือมันเขินกันนะคือช่วงแรกอะก็จะมี <laughs> แฟนคลับฟุกช่วงแรกตอนที่ฟุกแข่งเสร็จเนี่ยเขาก็ให้ฟุกเรียกป้าทุกคนเลย <laughs> ฟุกก็ไม่รู้เอ๊ะบางคนก็ยังสาวอยู่เลยอะทำไมก็ต้องเรียกป้าด้วยฟุกก็งงเหมือนกันแต่ว่าโอเคโอเคก็ได้ก็ก็เรียกป้าก็ได้นะครับแต่ก็ที่ที่ที่จะพูดก็คือก็มีนะครับก็คือส่วนใหญ่ก็จะมีแบบว่ามีครอบครัวแล้วนะครับมีลูกแล้วอะไรอย่างนี้ก็มาเชียร์ฟุกนะครับก็เลยให้ฟุกเรียกป้าอะไรอย่างนี้นะแต่ก็ถึงแม้ว่าจะแอบหอมแก้มฟุกบ้างบ่อยๆโอเค <laughs> เราจะบอกว่าตั้งแต่ฟุกเอ่อเล่นเรื่องพรุ่งนี้ก็รักเธอเนี่ยเฮ้ยทำไมแฟนคลับสวยๆน่ารักน่ารักมาเต็มเลยอ่ะอันนี้ต้อง <laughs> ไม่จะบอกว่าแฟนคลับรุ่นรุ่นรุ่นแรกก็สวยนะ นะครับขอพูดหน่อยเสียงมันเสียงมันแหบนะฮะเข้าเพลงเลยแล้วกันนะครับเพราะว่า <laughs> ไม่รู้จะเข้าเพลงยังไงจริงๆนะครับถ้าเกิดเป็นดิวเนี่ยดิวเขาจะแบบว่านี่มีแฟนมีมาจากบ้านดิวด้วยนะครับขอบคุณมากขอเสียงขอเสียงตบมือให้กับเอ่อช่างกล้องนะครับที่มาจากบ้านดิวด้วยนะครับถ่ายรูปสวยๆทั้งนั้นเลยนะครับแล้วก็บ้านเราก็ไปขอเขามานะครับขอบคุณบ้านเราด้วย นะครับคือถ้าเกิดเป็นดิวเนี่ยดิวเพลงเขาจะลิงก์กันหมดเลยใช่ไหมกูความมืดเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวค่อยเปิดได้ไหมฮะขอพูดนิดนึงกูความมืดยิ่งมืดที่เห็นดาวแล้วก็มีอะไรนะแลกทั้งใจนะครับจะมีอย่างเงี้ยแล้วเขาก็จะมีแบบว่าเขาเขาจะไปทุกครั้งเนี่ยเขาก็จะมีแบบว่าคำที่เขาพูดเหมือนเดิมทุกครั้งเลยเพราะว่าเขาจะลิงก์ลิงก์กันมาได้ไงแต่พอฟุกไปเนี่ยฟุกก็จะร้องเพลงฟุกแค่เพลงเดียวเพราะว่าถ้าฟุกไปที่อื่นเนี่ยบางทีฟุกก็ร้องคนคนนี้ไม่เฮ้ยเพลงเพลงเพลงเรามันเปิดที่ซีดขึ้นเดียวหรือเปล่า <laughs> บางคนเขาก็งงอะไรอย่างงี้ก็เลยแบบว่าเอ่อร้องเพลงคนอื่นสลับไปอะไรอย่างงี้นะครับวิธีการพูดเข้าเพลงของเราก็จะแบบเปลี่ยนเปลี่ยนไปอะไรอย่างงี้นะฮะก็อืมจริงๆก็ช่วงนี้ศึกษาจากดิวอยู่นะครับคิดว่าคงจะดีขึ้นนะครับผม <laughs> ก็เข้าเพลงเลยแล้วกัน